ครับดูครับของกิน ดูของกินครับโอ้โหมีผักมีหญ้า อ๋อ เอาไปย่างว่า
ไผสิย่างให้เจ้า ข้อยบ่อยู่
อ๋
เจ้าย่างบ่ล่ะ
อย่างพรุ่งนี้
นี่ก็รอซะก่อน
แล้ว สดครับ ไกลบ้านไกลบ้านครับไกลบ้าน สวัสดีครับสวัสดีซี ครับ ตลาดนัดวัดกิ่งแก้ว
30 บาทนะผักหวาน30 บาทนะจ๊ะเอา
ไม่มีอะไรที่หนูกินได้เลย
จานละ 50 บาทไปเลยนะ ขาย
แม่จ้ะ
30 บาทจ้า50จ้า
มีหมดเลยไข่มดแดง
นี่
30 บาทจ้า ลูกค้าเอาไข่มดแดงบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
โล
ไก่เท่าไหร่เนี่ย
จักบาทเลยเป็ด
170อ่ะ
อันนี้150พี่
150
เป็ด
105
เป็ดโลจักบาทเป็ด
170 บาทครับ
เออซ้ำไก่ป่ะ โอ
เอาพี่โปรโมทของอีสานหน่อย
้เป็ด ซ้ำไก่
โปรโมทของอีสานหน่อยวันนี้ มีไข่มดแดง
เดี๋ยวมือนะ
ตัวหนึ่งจักโลนี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้มันตัวอะไรวะ
โล170 บาทเป็ดเทพจ้ะ
នៅតែធំមានតែជ្រុលធំមកយូរធំពេក
อ๋อ
มีอะไรบ้าง มีจานละ50 บาทนะ30 เออ
โอ้ยมันก็
เอาเท่าไหร่ฮะ อันนี้ปลานึ่งนะปลานึ่ง ค่ะ80 บาทค่ะเลือกจ้าเลือกเลยจ้ะ80 บาทค่ะ
ตัวละ40จ้ะเลือกเลย
ต้องการไหนบอกเรานะคะ
อันนี้แค่45 40 บาทจ้ะ
ชื่อก่อนนะ
ตรงนี้ค่ะจ้ะ
อะไรดีจ้าขอเราได้เลยนะคะ ปลาช่อนมีไข่นะจ๊ะ กูมากูไม่มาไปบ้าน บ้ามึงไปบ้านเพื่อน รถกูไม่อยู่ พ่อขับรถสีแดงมาพ่อมาเออพ่อเลิกงาน พูดดีป่ะ 50 บาทแล้วไม่มีแต่ค่าไหนกูต้องไป ต้องไปมากต้องไปมากไอ้โบ๊ทอ่ะ
คนเยอะเลยตลาดคนเยอะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ซื้อยูนิคมาเหรอ
สวัสดีจ้าน้อง
บุหรี่
ไก่บ้านโล170เลยจ้า สามอย่าง50ตั้งแต่ที่ แม่เลือกเลยค่ะ
หมกปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมกปลาซิวค่ะ
ครับผม
หมกปลาซิวน้อยบ้านเราที่เหลือปลานิลปลาเขาจ้า
ครับ
ปลาเขามดปลาเขามด3 อย่าง 50ได้นะคะพี่ ได้หมดเลย ได้ค่ะได้ ก็มี ก็มี มีผักกระเนียงค่ะ10 บาทค่ะ นี่มาเรียกผักกระเนียงนะคะ
ไก่บ้านโล170
ทำไมไก่บ้านเลยอยู่ ขายค่ะ แม่ไม่ไปให้ไข่มดแดง มดกินไป
เอาอันไปตอกแน่แน่
ฮะแต่ก่อนให้ไหนแม่ คุณเอมือแม่แม่เลยแม่ข่อย เอาหาคอยบ่แม่
พี่ตู้แถมนะ
บักม่วง ม่วงแก้ว
130รับแต่ก่อน50 บาท
อืม
180พี่ว่าบอกว่า
ม่วงเก็บเอา ม่วงกำลังสุกต้น
มันว่าสูงหรอแม่มันจะโดนเหรอ
จะลนเบิด แม่นอยู่
เรื่องกะลน
อย่าลืมมะม่วงน้อย
มาค่ะ
โล60พ่อ
แล้วเอาสองหน่วยนี่ <laughs>
50 บาทจ้า
อันนี้10 บาทนะ กะละ10 บาท
10 บาท
อยากกินมกปลาซิวโคตรแพง
อืม
ปลาซิวนะ
เลือกเลยนะคะ23 อย่าง50 ข้างหลัง
30 บาท นี่อยู่นี่คอยเอาให้เจ้าก่อน
ไป
ในรถ
เอามานะ20 บาทจะมาซื้อขนม
ผู้ซื้อข้าวกินก็บ่ได้เมื่อนำเด้ ไปขายยายยงยามใดก็สิเฮ็ด
ขายเป็นโลโลละ20
เฮ็ดมา1,000
มีเนาะมีเนาะ ทำไมเท่าไหร่ ไม่ค่ะ
ซื้อหยังขนม
ข้าวต้มซื้อข้าวต้ม
อ๋อ
ซื้อข้าวขาหมู ไปกล่องหนึ่งก็ได้
เท่าใดนะ
โอ้ฮวกฮวก กล่องละ กล่องละ50 บาทฮวก ใส่ขี้เรียบร้อยเนาะ
เย็ดพ่อใหญ่
อืมแถมผักแถมไอ้ผักอีตู่พร้อม
พร้อมเฮ็ดไหมไอ้
อืม
รุดพร้อมเฮ็ด
แถมผักอีตู่พร้อม
เขาก็เห็นของมากบาด
อืม
อ๋อ หมกเนาะ
10 บาท
แพงก็เอาบ่
เอาโลดนี่ อืมฮวกฮวกพี่น้องฮวก
หมกขาได้พอจะหมกแซ่บ
ใส่เรียบร้อยเลยจ้ะ
อืม อันนี้ละอันนี้
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
เอานะลูก
สองกล่องแล้วจ้ะ
กล่องไหนใหญ่เอาให้แม่
ใหญ่ทุกกล่อง
นั่นก็มีดอกขีดเท่าใด
บ่ได้ขายขีดเด้
บ่แม่น มาแต่ไส
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
อ๋อ
ได้ลงใส่หอยนี่ค่าใส่ต่างหากนี่
บ่
อืม
ยายโลใส่
หอยบ่คัก
เออ บอกยายโล
หาแต่เวียกมาให้กูเฮ็ดว่าซั่น
คันสมพักมากิน
เอาหลานมึงก็หาเวียกมาให้กูเฮ็ดว่าโอ้ยยายก็ใส่หอยเนาะ
เออ เออ ให้คอยใส่นะยายว่า
ไข่มกป่าเที่ยวยังหมกเนาะไม่ได้
แม่นเออ
อืม
เออผู้เฒ่าแต่ไหนล่ะ
น้องหนังใส่แกงขี้เหล็ก
หนังไข่ค
อืม อะไร ที่โน่นนู่นนี่
จ้ามีแมงกินนูนมี
อืม
หัวค่ะมื้อนี่
ำไข่มดแดงใช่บ้านแม่
ร้อยเดียวค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ตลาดวันอาทิตย์เด้อวัดกิ่งแก้ว
ครับ
มื้อนี้มีแมงกินนูนมีหัวค่ะ
กองเท่าไหร่แม่
ร้อยเดียวค่ะใส่เดียวแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์พอกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อืมที่โน่นเนี่ยที่โน่น
มื้อนี้ที่โน่น
ที่โน่น
จ้ะอันนี้ที่ขอข่าว
อืม
หนูเรียกเอาไหมเนี่ย เรียกได้เรียกได้รวมได้ ไม่เป็นไร 100เดียว พบกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดวัดกิ่งแก้วของอีสานบ้านเฮาค่ะ เขาค่ะ50 บาท เขาเขื่อนลำปาว เขาไปเอาหางเคียนไปด้วยค่ะเนี่ย พูดไปเอาพูดทางอัน เพื่อกับสะพานเขื่อนด่านนะคะ ค่ะ เออ10 บาท
ไป เดินต่อครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ FC ขอบคุณ ตลอดตลาดครับ
36จ้ะ 10 บาทจ้ะ เอามา 10 บาทจ้า10แม่อันนั้น25 10 บาท
ของกินเยอะครับของกินเยอะ
อันนี้เลือกเลยจ้ะ โลละ85จ้ะ อ้วน
เอาตัวไหนเอาตัวใหญ่อ่ะ
นั่นแหละ
ปลานิล เออปลาเข็งหนีน้ำนะ ปลาเข็งปลาเข็งหนีนะปลาเข็ง เอานี่ให้แน่นี่ นี่นะเอากล้องนี่นะ 5 บาท มีใส่เข้มมันผม เอาข้าวต้มมัดเอาข้าวต้มมัดสองมัด ข้าวมัดข้าวมัด <laughs> ตัวนี้ยังนี่10 บาท10 บาทบ่นี่
กล้วยครับ
10 บาทบ่
เลือกเลย20 บาทเล็กๆนะเล็กอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะหมดแล้วนะขนมหมด
อันนี้ก้อยบ่
กอยครับกอยกอยนึ่ง
เออก้อย
มะม่วงแสนเปรี้ยวจ้ะ
<laughs> เรื่องไป
จะปลาตะเพียน
อืม
เสือขาวโบ๊ทนะคะ20 ถุงเหลือเพียงแค่นี้นะคะเซ็ตสุดท้ายแล้วพี่โอกาสทองเหลืออันเดียวแล้วพี่นะ มะเขือขาวโบ๊ทจ้า
ฝั่งนี้มาเลยปลานิลฝั่งนี้
จะอร่อยจ้า
สวยเลย
ปลานิลฝั่งนี้ปลานิล
คุณอยู่ไม่สี่อย่าง
ทั้งอร่อยทั้งขาวเลยจ้าร้านนี้จ้า
ปลาเนี่ยพี่ไม่เอาเลยนะคะ มาดูเผือกลานี ข้าวคุณมะพร้าวสอง
คนเยอะเลย ไป โอวัลตินไปกินโอวัลตินแล้ว
หมดดากแล้ว1,000อยากหมดดากต้องมาตลาดกิ่งแก้ว ก็อูตอนนั้นโคตรเสีย ร้อยหนึ่งมาให้เบนซ์เต็มเลย อย่างนี้แล้วก็อยู่ในตู้เย็นนะ ข้าวไปกินไหม
ไม่รู้
ข้าวดีกว่า ข้าวกินแต่เลยไปทำงาน ดูข้างในเจ็บของเจ็บ ดูตัวไม่เจ็บ
เออ ไปนู่นเลย
นี่ชิ้นเท่าไหร่คะ น่องล่ะ
แม่ไปนู่นนะ
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
เออ อาหารอาหาร
เธอไม่ใส่แมสเลย
เออเหมือนเดิม แก้วเล็กกับแก้วใหญ่ไม่ใส่น้ำตาล
หวานสวยด้านนี้เลยจ้า ขีดสองขีดเราก็ขายนะคะ
อันนี้ผัดกะเพราเหรอ
ใช่จ้า
อืม
เรือได้ชิมได้
แล้วผัดกะเพรากล่องหนึ่งนะ
หวานสวยด้านนี้เลย
เปิดแล้วมันเปิดแล้ว มันเปิดกล่องแล้วเนี่ย <laughs> กล่องมันเปิดแล้วเนี่ย
ได้ชิมได้กันเลยจ้า
เนี่ยเอาใส่ถุงเลย เอาหมด
สั่งยัง
สั่งแล้ว
หรือว่าสอง
ไป
เอาเรือได้ชิมได้นะคะหวาน
ลุงเอาไปทาบนะ
อืม
คิดรวม นี่เลยลูกข้าวคิดรวม
80 บาท
จ้ะ อ่ะลูก80
เราได้ชิมได้เลยค่ะ หวานสวยเลย
ไม่ใส่น้ำตาลนะ อย่าลืมนะป้างานเข้า ถ้าใส่น้ำตาลงานเข้า
หวานสวยด้านนี้กันเลยจ้า
ข้าวเหนียวมูนน่ากินนะ ไปซื้อไปปอกมะม่วงใส่ เอาไหมพ่อ
เลือกได้ชิมได้เลยค่ะ
มะม่วงเรามี
หรือเป็นกิโลก็ขายค่ะ เอาอะไรบ้างป้า
มีแล้วดูก่อนได้นะคะ
ชิมได้นะคะ ชิมได้ค่ะ
ป้าเหรอ พ่อรออยู่รถนะ
โลสองค่ะ 105 บาทจ้ะ
เอาเอา
เลือกได้ชิมได้เลยค่ะ หวาน
มีหัวอาหารเม็ดใหญ่เปล่า
อาหารมีพี่
เม็ดใหญ่มีไหม
เม็ดใหญ่เหรอเม็ดใหญ่ตัวไหนพี่
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเหรอปลาคาร์ฟใช้ตัวนี้ก็ได้พี่
โอ้
กินดีด้วยโตเร็วด้วย
เหรอ
เออมันโตเร็วพี่
น้ำไม่ค่อยเสียใช่ไหม
ใช่น้ำไม่ค่อยเสียด้วยปลาพวกนี้น้ำไม่ค่อยเสีย ปลาซากุระอย่าใช้พี่น้ำมันเสีย ซากุระน้ำมันเสีย
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ปลาพวกนี้ปลาคาร์ฟมันโตเร็ว
ถุงเท่าไหร่
ขนาดไหนถุงละ 100ครับพี่
นี่ เอาถุงหนึ่ง
กินดีด้วยปลาเนี่ยโตเร็วเลยอ่ะ
ก็สวัสดีครับ FC ขอจบคลิปการไลฟ์สด เป็นตลาดนัดลงเพียงแค่นี้กันสวัสดีครับ
เลือกได้นะครับดูก่อนได้นะครับ
มันกรอบ หมดอายุหรอก ลุกไม่ได้แล้ว นี่ไอ้ร้านเกลือ
เดี๋ยวเอาให้ป้า
ใส่นี้
เอาใส่นี่นะ เอาพี่ตักก่อน
5 บาท10 บาทเองนะคะ
ใช้ออกซิเจนก็ได้ปลานี้ ตัวเล็กไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ใส่อ่างเลี้ยงใส่อ่างได้เลยเนี่ยเล็กๆเนี่ยผมที่บ้านผมไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้นะที่บ้านน่ะใส่บ่อใหญ่แล้วผมก็ตักออกมาขายเลยไม่ได้เลี้ยงไม่ต้องใช้ออก มันจะแข็งแรงกว่า ยังไม่เต็ม
ยัง
ยังไม่เต็มเลย
ยังไม่เต็มตักเอง
นะเต็มเนาะ พอยัง
พอแล้ว
พอยังครับ
ได้นะ
พอแล้วนะครับเดี๋ยวตาใส่ถุงให้ครับ พอแล้วโอเค
อันนี้เอาเยอะๆนะ
พอแล้วนะไม่ต้องเอาปลานะ
อันนี้ต้องเลือกเยอะ
ไม่เอาไม่ได้แล้วพอแล้ว
นี่มาเอานี่เลย
ไปเอานู่นไปเอานู่น
นี่มาเอานี่เลย
ได้แล้ว
เอานี่ เอาว้าวว้าว เอาเปล่ามีที่เลือกเขาอยู่ เอานี่ได้แล้วปลา เอาได้แล้วปลานู่นปลาอยู่นู่นอยู่ที่พี่แล้วจะเอาอะไรอีกไหม เอาไว้เอาไหนเอาได้เลยได้เลยอันนี้ก็ได้
ก็ได้ อุ้ยดูก่อนเล่นไม่เป็น เราเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น แต่เราเล่นไม่เป็นเอาปืนฉีดน้ำ
เอาไหนลูกเลือกเลยค่ะ
ฉีดน้ำ
มันสุกแล้วอันเดียวเหลือสองอัน
เราไปดูข้างหน้าเราไปดูน้ำข้างหน้า